Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือรายการสุขไรสวยซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่สําคัญมากใช่แล้วะค,ะครับเพราะว่าเรื่องของโรคเอดส์นั้นเป็นเรื่องที่ทําให้หลายๆคนเป็นทุกข์มาก <Ồ. S 1> นะคะคนเป็นก็ทุกข์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ทุกข์นะคะแต่วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ท่านมีความรู้สึกสบายใจขึ้น <Ừ. S 1> วันนั้นเวลานี้เนี่ยนักว,วิทยาศาสตร์ไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะคิดค้นอาหารเสริมที่จะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาเรื่องของ การติดเชื้อ HIV ครับซึ่งผลก็คือว่าคุณภาพชีวิตด,ดีขึ้นแน่นอนอยู่อย่างเป็นสุขร่วมกับคนทั่วๆไปได้และจะอยู่ได้อีกนานมากขึ้นใช่แล้วเรื่องนี้เราต้องไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะได้ฟังเรื่องราวของบริษัทเอเชนไฟโตซูสติเดีลจำกัดหาชนหรือว่าแอตโกซึ่งมีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเอหรือว่า HIV นั่นเองครับกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับเราพูดถึง HIV หรือว่าโรคเอซึ่งทําลายคุณภาพชีวิตของครับครับทีนี้อาจารย์ทําอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ ก็เป็นงานต่อเนื่องจริงๆแล้วผมเคยเกินไว้ว่าเราดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้แล้วแล้วก็บังเอิญว่ามันมีข้อมูลที่ที่สอดคล้องกันว่าไอ้สิ่งที่เราใช้แก้ไขคนเป็นมะเร็งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยผู้ป่วยเองด้วยก็เลยคยกิดความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทําต่อมันจะเป็นบาปทีนี้ก็ลงข้อมูลข้อมูลเบื้องต้นเราก็ทราบดีว่าผู้ที่ติดเชื้อเอชไอวีเนี่ยจะไม่เสียชีวิตจากเชื้อเอชไอวีเสียชีวิตจากโรครอืค่นที่ ช่วยโอกาสในายามที่เม็ดเลือดขาวมีน้อยใช่ครับเพราะไอ้ไอชมาว่ากิน CD4 ีโฟจาะเข้าไปซีดีโซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรานเพราะฉะนั้นก็จะติดเชื้อช่วยโอกาสเช่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอื่นๆนะครับบวอันเปอดอักเศษเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาผู้ติดเชื้อ HIV ก็คือฆ่าเชื้อ HIV ีีให้หมด แล้วต้องเพิ่ม c ีดีด้วยไม่ใช่ทําอย่างใดอย่างหนึ่งะนะปัจจุบันนีย่ยาต้านไวรัสสามารถลดเชื้อ HIV ได้แต่ไม่สามารถเพิ่ม Cd4 ีได้รวดเร็วเพิ่มช้าๆหรือบางรายก็ไม่เพิ่มเลยก็แปลว่ายาที่พวกเขากินกินกันอยู่เนี่ยอาจจะลด HIV ได้แต่พวกเขาจะเจอปัญหาแทรกซ้อนบางอย่างเข้ามาในขณะเดียวกันตัว Cd4 ซึ่งจะเป็นตัวคอย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยก็ไม่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพิ่มก็เพิ่มน้อยเพิ่มน้อยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีการทดลองเพื่อจะให้เห็นว่าอาหารเสริมที่อาจารย์สร้างขึ้นมาได้เนี่ยจะช่วยเพิ่มซ d ดิโฟด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เวลากินเข้าไปก็ไม่มีผลข้างเคียงใหญ่แล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะไปช่วยจัดการกับไวรัสเสริมด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้โอกาสของการสร้างซิดิโฟเพิ่มแล้วก็ลดไวรัส จนต่ําสุด <S <S มันก็เป็นได้นะฮะทีนี้สิ่งที่เราสํารวจจากจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปี2010ถึง2013เนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่สำรวจเรื่อง HIV เนี่ยก็พบว่าเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ h i ชมันทำลายมากที่สุดคือเม็ดเลือดขาว t h 17 t h ครับทีเฮลเอรนะครับ, 17, รบแล้วก็มีการาศึกษาชัดเจนว่า เทสิบเนี่แหละคือตัวที่ควบคุมการแพร่เชื้อของ HIV ไีนะครับแล้วก็มีการศึกษาต่อไปว่าถ้าร่างกายของเรามีเทสสิบเมากพออาจจะทําหน้าที่คล้ายๆกับวัคซีนในร่างกายของเราด้วยเชื้อ h อชีเข้าไปก็จะไม่ติดเชือ้อเทสสิบเจ็ดมันก็จะไปกระตุ้นไม่เลือดขาวให้จัดการกันเองอนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เทสิบเก็เป็นไม่เลือดขาวที่สําคัญมากนะครับ เราได้พัฒนาสูตรขึ้นมานะครับจากการวิจัยของเราอย่างต่อเนื่องในทาง Operation นบิมนี่แหละเราก็ได้สูตร LIB ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวาการแพทย์มรัยเชียงใหม่ภายใต้การควบคุมของศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิกนักภูมิคุ้นกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราก็ใช้ LIB 4แคปซูลต่อวันนะครับเราก็พบว่าอาสาสมัครมีสุขภาพดีขึ้นใน ใน15วันนะครับแล้วเพิ่ม CD4 ได้โดย TS1 เพิ่มขึ้น2เท่าแล้วก็ TS17 เพิ่มขึ้น5เท่านะครับระบบภูมิต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ประสิทธิภาพในการจัดการกับเช้่อ SP ีก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นนะครับและจากข้อมูลของเราเมื่อ23 0 0ปีที่แล้วสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารที่เราสกดัดได้จากมังคุดที่เราตั้งชื่อว่า GM1 แล้วมันมีคุณสมบัติในการไประงับ เอนไซม์ที่ HIV ใช้ในการแพร่ขยายตัวเพราะฉะนั้นแคปซูลนี้มีประสิทธิภาพสองอย่างก็คือไปเพิ่มานทานไปเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายแล้วก็ไปทำลายด้วยลายตัวเอชด้วยซึ่งสามารถจะใช้ควบคู่กับยาต้านไวรัสได้ใช่ครับใช่ครับเพราะเห็นบอกว่ามีผลการวิจัยเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ชัดเจนครับชัดเจนครับทีนี้เมื่อเรามั่นใจตรงนั้นเราก็มาดูว่าไอ้ l i ไของเราในผู้ติดเชื้อเนี่ย มันจะให้ผลยังไงนะครับอาจารย์วัชระกับหมอนุพรที่โรงพยาบาลแม่ออนที่เชียงใหม่ร่วมกับคณะวิจัยหลายท่านนะครับก็ทําการทดสอบในโครงการนี้ครับท่ชื่อนียนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม CD ดีฟในทพื่อบุติดเชื้อ h i ชนะครับแล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อ h i v มี CD4 เพิ่มขึ้นในเวลาเพียง60วันจากการใช้4 mm hmm. แคปซูลต่อวัน mm hmm. ครับ hmm. นะครับก็เป็นความหวังนะฮะก็เพราะฉะนั้น mm hmm. สิ่งที่เราพบ เมื่อผู้ที่เขามาทดสอบแต่ละคนมีคุณภาพชีวิตด,ดีขึ้น,นชัดเจน,นะะเราก็เลยทั้งหมด27รายเนี่ยเราก็ให้เขาใช้ l อฟรีแล้วก็บอกเขาว่าฟรี Free, ตลอดไปจนกระทั่งผมไปก่อนหรือคุณไปก่อนโอ้โห <laughs> แล้วอาจารย์ก็มาเติมที่ลบบุรีอีกครับแล้วก็ก่อนที่ถึงลบบุรีครับอาจารย์ครับในโครงการคู่ขนานเนี่ยเราก็ให้ผู้ป่วยที่จุดช่วยชีวีที่สารพีและที่ที่ทอดอยสะเก็ดนะครับ ที่ใช้ยาต้านอยู่นะฮะแล้วก็ใช้แคปซูลของเราด้วยแล้วดูซิว่าเป็นยังไงโดยที่ไม่มีหมอควบคุมนะครับก็พบว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสหายไปไม่มีนะครับแล้วทุกคนก็มีคุณภาวชีวิตเหมือนคนปกติแล้วในกลุ่มนี้มีบางคนที่ติดเชื้อเฉยอกาสอย่างเช่นเชื้อวัณโรคอ่อวมอาการก็ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้น o p p o r t u n i t y infection นะฮะการติดเชื้อเฉยอกาส HIV ก็ช่วยได้ก็ช่วยได้ครับทีนี้ อีกครั้งหนึ่งเมื่อโครงการทดสอบของเราจบกลุ่มนี้เราทําไงครับก็ต้องดูแลต่อสิแอปเปิลจะปล่อยที่ยังไงก็เป็นเสียสลของเรานะก็เป็นสิ่งที่เสียสาของเราก็คือว่า25รายเราก็สัญญากับว่าคุณใช้ต่อไปเถอะนะอาจารย์พิเชษไปก่อนหรือคุณไปก่อนอีกเรื่องหนึ่งคือขอให้หายเถอะระหว่างนั้นก็ขอให้ใช้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแังแงไปเรื่อยความมั่นใจตรงนี้เราก็ไปที่บ้านแกน้านะครับซึ่จังหวัดลบบุรี ซึ่งเป็นบ้านที่่าวมอสบากชาวเยอรมันตั้งขึ้นมาเมื่อยี่สกว่าปีที่แล้วสมัยที่เอชวีเพิ่งจะค้นพบมันใหม่ๆเด็กที่ติดเชื้อก็เป็นที่รังเกียจก็มาอยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของบ้านแกด่านะครับเราก็ไปที่บ้านแกด้าแล้วก็บอกให้บ้านแกด้าคัดดูซิว่าเด็กคนไหนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษเขาก็คัดมา17คนคือกลุ่มเด็กที่ติดเชื้อโชยโอกาสแล้วนั่นเองอาจารย์เขากินลิฟเอ็กซ์เอาเอชไอวให้เขากินใช่ครับใช่ครับก็ให้กินเพิ่มไปนะฮะ กลุ่มนี้ก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็มะเร็งนะครับสิ่งที่เราพบครับเราให้ก็สีแคปซูลต,ต่อวันติดต่อกันเวลา12เดือนนะฮะอาการออ r t จ n นิกอินเฟคชันเหล่านี้ท่เร,ราลงบางรายหายไปที่ทุเราลงก็คือกรณีของผู้ที่เป็นมะเร็งตับเป็นถึงมะเร็งตับนะเป็นถึงมะเร็งตับนะแล้เอช v ว HIV ด้วยนะครับก็อาการทุเราลงแข็งแรงมาก<อ>นะฮะ,ะคุณขวัญใจผู้บริหารของ บ้านแกได้ก็แปลกใจมากว่าอยู่ได้ยังไงนะครับดัะนั้นแต่ที่ที่เราดีใจอย่างหนึ่งว่าอาการแทรกซ้อนของโรคเฉื่อยอากาศมันหายไปหรือทุกราลงแล้วทุกรายทุกรายนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมีซีดีโฟเพิ่มขึ้นซึ่งจากเดิมเนี่ยทานยาต้านไวรัสอย่างเดียวครับตอนนี้ทานตัวนี้ปุ๊บซีดีโฟเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วหกสิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงมากนะฮะในเวลาสิบสองเดือนนะครับซ,ซึ่งก็บอกในตลาด ไม่มีในตลาดยังยังไม่มีอาหารเสริมชนิดใดที่เพิ่มโฟได้ขนาดนี้นะครับเพิ่มในเวลา12เดือนอย่างไงก็ตามครับก็ยังมีข้อถกเถียงกันว่าไอเชื้อต้านเนี่ยมันก็จะเพิ่มซีดโฟบ้างแล้วก็ไม่เถียงมันก็มีบ้างนะครับแต่มันเพิ่มช้าแต่เพื่อขจัดข้อสงสัยตรงนั้นเราก็เอาเด็กที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่สำรวจกลับไป6เดือนซีดโฟไม่เพิ่มเลยแล้วก็เราก็ให้เขาใช้เกแคปซูลต่อวัน Uh huh. เป็นเวลา3เดือนทุกคนซ d 4โเพิ่มขึ้นสวยงามมาก100%เหมือนกันฮะร้อยเปซในเวลาเพียง3เดือน uh huh. นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปครับเ i v เพิ่ม CD4 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ใช้ยาต้านไวรัสแล้วแน่นอนครับครับนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่บ้านแกด้ามีเด็กที่ใช้เิดภัของเรา17คนแต่และคนคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่เจ็บไม่ไข้นะฮะแล้วอีกห้าสิบกว่าคนเนี่ยจะทํำยังไงจะทํำอย่างไรก็ต้องอยากได้บ้างก็ได้ข่าวว่ามีการไปแอบกินของเพื่อนบ้างอ๋อก็อยากได้อยากได้ข่าวนี้ก็มาถึงผมนะฮะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ได้มีสองมาตรฐานได้ไหมย่านไม่ได้ไม่ได้แต่สองพุ่มไทยต้องไม่มีสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นก็มีกินคนจาย์ก็ต้องดูแลหมดครับบ้านแก้ด้าก็เช่นกันครับเราก็จะไปอีกครั้งหนึ่งด้วยโดยคโครงการศีรษะของแอปโกครับ ในบ้านแกด้ามีอยู่เด็กอยู่70คนเราก็สัญญากับผู้บริหารของบ้านแกด้าว่าเด็ก70คนเนี้ยแอปโก้จะดูแลเขาตลอดชีวิตนะฮะแล้วผมก็ไปพูดกับเด็กเองว่าหนูๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องโตขึ้นนะ,ะปัจจุบันนี้ร่างกายจะไม่เจ็บไม่ไข้ละแล้วก็จะโตขึ้นร่างกายแข็งแรงที่สําคัญก็คือจะเหมือนคนปกติแล้วก็ เป็นกําลังสําคัญของประเทศชาติเหมือนกับผู้พี่ๆเหมือนกับลุงทุกคนกยยมันก็เป็นกําลังใจเนาะสำหรับคนเราที่มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาได้รับในในตอนนี้นะค,ะครัาให้ความหวังกับเขาแต่มันไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแรงๆมันเป็นความหวังที่มีประจักษ์พยาน ก็คือเพื่อนของเขา20กว่าคนที่ได้ทดลองมาก่อนแล้วนะคะว่าสุขภาพชีวิตดีขึ้นอย่างไรแล้วเขาเห็นถึงขนาดที่เรียกว่าไปแอบรักแอบขโมยกันกินนะคะก็แปลว่าเขารู้แล้วล่ะว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนเขาได้รับนั้นเป็นสิ่งที่ดีอย่างนั้เนตรงนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น CSR หรือเป็น corporate social responsibility คือความรับผิดชอบกับสังคมตรงที่ว่าหากสังคมมีปัญหาใดๆป่วยไข้ตรงไหนกำไรกาไรที่เรามีนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ เจียดมาเพื่อที่จะทํานุบํารุงไม่ให้สังคมมีปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องการที่เด็กติดเอชวีนั้นถือเป็นปัญหาหนึ่งของสังคมที่พวกเราต้องช่วยกันเยียวยาเพระาะฉะนั้นตอนนี้ที่แอปโก้เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ที่เชียงใหม่ก็ดีที่ลบบุรีก็ดีก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เห็นว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเอชวีนั้นเนี่ยชีวิตมีความหวังขึ้นอีกเยอะเลยครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับในปัจจุบันนี้ผมก็เชื่อว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV แล้วใช้ยาต้านวรัส ไวรัสลดลงแม้จะเกิดผลข้างเคียงบ้างแต่ไวรัสลดลงแล้วแต่ก็หวังว่าจะมีอะไรก็ตามมาทําให้เขามี CD4 เพิ่มขึ้นนะค,ะครับเราก็เชื่อว่าคงมีคนอยากจะใช้แหละคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นครับสมมติว่ามีวันนี้ที่เรามีข่าวออกไปในประเทศไทยมีกลุ่มคนที่ติดเชื้อ HIV ที่มีพอมีสตังเอาไปใช้สมมติสักสองสามพันคนเด๋ยกเขาก็จะ หกเดือนผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปคนเหล่าเนี้หวัดก็ไม่เป็นอเหมือนกับที่เราประสบมาครับก็เพื่อนที่ไม่ได้ติดเชื้อไอชวีเป็นหวัดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาไม่เป็นอเอ๊ะมันอะไรเนี่ยทําไมเขาแข็งแรงกว่าคนที่ไม่ติดเชื้อก็เพราะมันมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลมากกว่าเขาก็จะถกกันเองนะเขาก็จะคุยกันเองนะในห้องแชทของเขาอะนะครับแล้วจะมีการท้าทายกันหรือเปล่าว่าเอ๊ะหรือว่าฉัน ไม่มีดีโฟั์ติดปกติแล้วเอ่อเชื้อก็ลดลงไปเลยหรือว่าหรือว่าอะไรกันเนี่ยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้โทรมาถามรู้อย่างเดียวสุขภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วรู้ว่าชีวิตที่เคยคิดว่ามันจะไปเร็วนั้นเนี่ยมันจะอยู่ไปอีกนานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโครงการเนี้ต้องเรียกว่าเป็นโครงการที่เพิ่มทั้งคุณภาพชีวิต และเพิ่มทั้งเวลาให้กับชีวิตด้วยนะคะเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดท่านอยากได้รายละเอียดนะคะโทรมาคุยกับพวกเราเพิ่มเติมได้ที่0264.648.0 0เรามีรายละเอียดให้คุณเยอะแยะหรือถ้าเกิดว่าไม่อยากจะคุยกับเราโดยตรงอยากจะไปค้นคว้าเองก็เข้าไปที่ worldwideweb. i m n เล c o m ได้ไหมคะครับได้ครับก็จะได้รายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยแล้วเราเชื่อว่าครับ่นิดนึงครับขอขัดนิดหนึ่งฮะปัจจุบันนี้เราเปิดเว็บใหม่อา เว w ร i ลไวด์เว็ e ลิฟแคปซูลอ่าเราไปที่ f ิ c a p s u l e อ่ะแล้วเราเราเขียนให้ดูตรงนี้เลยเราเขียนดูตรงนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะไปดูที่ World Wide w เ b เป็น l i f e Capsule.com เนี่ยนะคะก็จะได้เข้าไปดูรายละเอียดแล้วเราก็จะเชื่อว่าท่านเหล่านี้ที่เคยประสบปัญหากับ HIV นั้นจะมีกำลังใจและจะเติบโต อยู่ไปกับเราไปอีกนานเป็นกําลังที่สําคัญของประเทศชาติด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณาจไม่ใช่มากเลยครับสำหรับวดีจากแอปโกครับแล้ววันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ